หก เคล็ดลับง่ายๆ ใช้ชีวิตสำหรับคนวัย ห้าสิบ บวก ฟังไว้ก่อนชีวิตพัง เคล็ดลับข้อที่ สอง ชีวิตไม่ได้มีสองรอบ อย่าประมาท ตอนที่เรายังเด็ก เรายังมีการซ้อม ถ้าพลาดเราก็เริ่มใหม่ ซ้อมลอง ซ้อมผิด แล้วเราก็เริ่มใหม่ ร่างกายฟื้นง่าย เวลาเหลือเยอะ แต่พอถึงวัยนี้ รอบซ้อมค่อยๆ หายไป เราไม่เหลือโอกาสให้ลองซ้อมบ่อยๆ ดังนั้นการใช้ชีวิตในวัยนี้จึงต้องเริ่มต้นแบบรู้ตัวเอง เริ่มต้นไม่ได้แปลว่าต้องพลิกชีวิตทั้งระบบ แต่มันคือการเริ่มสังเกตว่าอะไรในชีวิตกำลังพาเราไปทางที่เสียหาย เริ่มยอมรับว่าร่างกาย ใจ และเวลาไม่เหมือนเดิม การฝึกฝนในวัยนี้จึงไม่ใช่การฝืน แต่มันคือการฝึกพื้นฐานให้กลับมาแน่น เหมือนนักกีฬาที่รู้แล้วว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนบาดเจ็บง่าย เขาจะไม่ซ้อมหนักแบบวัยรุ่น แต่จะซ้อมให้ถูกกับวัย ให้ถูกจังหวะและต่อเนื่อง ชีวิตก็เหมือนกันครับ ฝึกนอนให้พอ ฝึกกินไม่ทำร้ายร่างกาย ฝึกหยุดก่อนใจพัง ฝึกพูดในสิ่งที่จำเป็น สิ่งพวกนี้ดูธรรมดา แต่ถ้าไม่ฝึก มันจะกลายเป็นต้นตอของปัญหาใหญ่ การปรับตัวคือหัวใจของวัยนี้ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เคยได้ผล จะยังได้ผลเหมือนเดิม เหมือนโทรศัพท์รุ่นเก่าที่เคยใช้งานดี แต่ถ้าไม่อัปเดต สุดท้ายก็ช้า ค้าง และพัง หลายคนยังใช้สูตรเดิม ทำงานแบบเดิม คิดแบบเดิม แล้วสงสัยว่าทำไมเหนื่อยกว่าเดิม การปรับตัวไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกวิธีที่ไม่ทำร้ายตัวเองในระยะยาว การพัฒนาในวัยนี้ไม่ใช่การเร่ง แต่คือการสะสม เหมือนการออมเงิน ใส่วันละนิดมันไม่รู้สึก แต่ถ้าขาดวันไหนนานๆ ยอดมันจะไม่โต ชีวิตก็เหมือนกันครับ พัฒนาทีละจุด แก้ทีละนิสัย ขยับทีละก้าว ถ้ารีบเกินไปจะบาดเจ็บ ถ้าช้าแต่สม่ำเสมอจะไปถึงความสำเร็จ ในวัยนี้ไม่ใช่การใช้ชีวิตที่หวือหวา แต่มันคือชีวิตที่ไม่ต้องซ่อมทุกวัน ตื่นมาไม่เจ็บ ไม่แน่นหน้าอก เงินไม่ไหลออกจากกระเป๋าเพราะความประมาท ความสัมพันธ์ไม่ต้องตามแก้ มันคือการใช้ชีวิตจริง ไม่ใช่ซ้อมอีกต่อไป ที่บอกว่าประมาทไม่ได้แล้ว ไม่ใช่เพราะแก่ แต่เพราะเรารู้แล้วว่าความพังมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราไม่มีเวลาเหลือพอจะพังเพื่อเรียนรู้ซ้ำๆ ชีวิตวัยนี้คือสนามจริงครับ ไม่ใช่รอบสอง ใครที่รู้ตัวเร็วจะใช้เวลาที่เหลือได้คุ้มกว่าอย่างชัดเจน สวัสดีครับ ผมอาตัง คน Gen X